สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CryptoMan พื้นที่วิเคราะห์ข่าวสารในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลแบบเจาะลึก วันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2025 มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นหลายเรื่องพร้อมกัน ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางของตลาดในระยะยาว ประเด็นแรกที่เราจะคุยกัน คือการที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ได้เริ่มนำข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญอย่าง GDP ไปไว้บนเครือข่ายบล็อกเชน ประเด็นที่ 2 เราจะไปดูการปรับตัวของภาคเอกชน ทั้งบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และแบรนด์หรูระดับโลกอย่าง Gucci ว่าพวกเขากำลังนำคริปโตไปใช้อย่างไร และประเด็นสุดท้ายคือการแข่งขันในตลาด Stablecoin ที่กำลังเข้มข้นขึ้น ผ่านการลงทุนครั้งสำคัญในสิงคโปร์ ทุกเรื่องล้วนมีความเชื่อมโยงกันอย่างน่าติดตามครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดในรอบวัน กระทรวงพาณิชย์สหรัฐอเมริกา ได้ประกาศนำข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ GDP ประจำไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 ขึ้นไปอยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนสาธารณะ ตัวเลขการเติบโตที่ 3.3%ถูกบันทึกแบบเข้ารหัสลงบนบล็อกเชนถึง 9 เครือข่าย ซึ่งรวมถึงเครือข่ายหลักอย่าง Bitcoin Ethereum และ Solana นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนวิธีการรายงานข้อมูลแบบเดิมนะครับ แต่เป็นการเพิ่มช่องทางใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความโปร่งใส และทำให้ข้อมูลนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายสนับสนุนบล็อกเชนในยุคของประธานาธิบดี Donald Trump ซึ่งเขาถูกเรียกว่าเป็น Crypto President เบื้องหลังการทำงานนี้มีผู้เล่นคนสำคัญในวงการคริปโตเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นคือ Pyth Network และ Chainlink ซึ่งทำหน้าที่เป็น Oracle Network หรือตัวกลางที่นำข้อมูลจากโลกจริง ไปสู่โลกบล็อกเชน Pyth จะช่วยยืนยันและกระจายข้อมูลเศรษฐกิจเหล่านี้ทำให้ข้อมูลเข้าถึงได้ทั่วโลกในทันที ขณะที่ Chainlink จะช่วยส่งข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ ไปยังบล็อกเชนต่างๆ เพื่อสนับสนุนการใช้งานในโลกการเงินแบบกระจายศูนย์หรือ DeFi ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีคือ ราคาโทเค็น PYTH พุ่งขึ้นกว่า 69% ส่วนโทเค็น Link ของ Chainlink ก็ปรับตัวขึ้น 7.6%สะท้อนความเชื่อมั่นของตลาดต่อข่าวนี้อย่างชัดเจน ประเด็นที่ 2 ภาคเอกชนขยับตัวตาม ทั้งในเชิงโครงสร้างและผู้บริโภค ในขณะที่ภาครัฐกำลังส่งสัญญาณบวก ภาคเอกชนเองก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เริ่มจาก Caliber บริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาด NASDAQ ได้ประกาศจัดตั้งคลังสินทรัพย์ดิจิทัลของบริษัท โดยจะเน้นไปที่การถือครองโทเค็น Link ของ Chainlink นี่ถือเป็นก้าวที่สำคัญ เพราะ Caliber เป็นหนึ่งในบริษัทมหาชนรายแรกของสหรัฐ ที่นำกลยุทธ์นี้มาใช้กับการบริหารการเงินของบริษัท พวกเขาไม่ได้แค่ซื้อมาเก็บไว้นะครับ แต่มีแผนจะนำ LLK ไป stake เพื่อสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติม นอกจากนี้บริษัทยังได้ตั้งคณะที่ปรึกษาด้านคริปโตโดยเฉพาะ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทที่ปรึกษาอย่าง Deloitte และสำนักงานกฎหมายชั้นนำเข้ามาดูแล เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎระเบียบ ตัดภาพมาที่ฝั่งผู้บริโภค แบรนด์แฟชั่นหรูอย่าง Gucci ก็ได้ตอกย้ำการยอมรับการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีในร้านค้าทั่วสหรัฐ แม้ว่าเรื่องนี้จะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2022 แต่การดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราว Gucci ยอมรับสกุลเงินดิจิตอลมากกว่า 10 สกุล รวมถึง Ethereum และเหรียญมีมอย่าง Dogecoin ซึ่งเป็นการเปิดรับลูกค้ากลุ่มใหม่ ที่มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นอย่างดี ประเด็นที่ 3 สมรภูมิ Stablecoin ในเอเชีย มาถึงประเด็นสุดท้าย ซึ่งเกี่ยวกับการแข่งขันในตลาด Stablecoin หรือเหรียญที่มีมูลค่าคงที่ ล่าสุด Ripple ผู้ออกเหรียญ RUSD และ Circle ผู้ออกเหรียญ USDC ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด ได้ร่วมกันลงทุนใน Tazapay บริษัทฟินเทคจากสิงคโปร์ Tazapay ทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพาน ที่เชื่อมระหว่างระบบการเงินแบบดั้งเดิมเข้ากับโลกของ Stablecoin การลงทุนครั้งนี้จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของทั้ง Ripple และ Circle ในการขยายอิทธิพลและโครงสร้างของตัวเอง โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชีย การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การแข่งขันในตลาด Stablecoin สูงมาก โดยมี Tether หรือ USDT เป็นผู้นำตลาดอยู่ การที่ทั้งสองบริษัทเลือกลงทุนในบริษัทที่สิงคโปร์ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เพราะสิงคโปร์ถือเป็นศูนย์กลางด้านฟินเทคของเอเชีย และมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างชัดเจน นี่จึงเป็นการปักหมุดเชิงกลยุทธ์ เพื่อชิงความได้เปรียบในตลาดที่มีการเติบโตสูง จากข่าวสารทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันไป มีคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดต่อครับ ในประเด็นของรัฐบาลสหรัฐ คำถามก็คือ อะไรคือประโยชน์ที่ชัดเจนที่หน่วยงานรัฐจะได้รับโดยตรง นอกเหนือไปจากการสร้างความเชื่อมั่นของสาธารณชน การกระทำนี้เป็นเพียงการทดลองเชิงสัญลักษณ์ หรือมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำบล็อกเชนมาใช้เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของภาครัฐในอนาคตกันแน่ สำหรับภาคเอกชน การที่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อย่าง Caliber เริ่มสร้างคลังสินทรัพย์ด้วย LLK มันจะเป็นตัวจุดประกายให้บริษัทมหาชนอื่น ๆ หันมาทำตามหรือไม่ แล้วเราจะได้เห็นการแบ่งแยกที่ชัดเจนขึ้นหรือไม่ ระหว่างบริษัทที่นำคริปโตมาใช้ในระดับโครงสร้างพื้นฐาน กับบริษัทที่นำมาใช้เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคอย่าง Gucci และสุดท้ายในสมรภูมิ Stablecoin การแข่งขันที่รุนแรงนี้จะนำไปสู่อะไร ผู้ชนะจะเป็นผู้ที่สามารถทำงานร่วมกับกฎระเบียบได้ดีที่สุด หรือเป็นผู้ที่สร้างเครือข่ายพันธมิตรในตลาดเกิดใหม่ได้แข็งแกร่งที่สุด และผู้ใช้งานอย่างเราจะได้รับประโยชน์จากค่าธรรมเนียมที่ถูกลง และบริการที่รวดเร็วขึ้นจริงหรือไม่ ความเคลื่อนไหวที่เราเห็นในวันนี้ ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้เล่นในตลาดคริปโตเอง ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า เทคโนโลยีบล็อกเชนกำลังถูกผนวกรวมเข้ากับระบบเศรษฐกิจกระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆ ในหลายมิติ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ ที่มองให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่อง CryptoMan เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ